โอเค นอกจากประเด็นคุณแรมโบ้แล้วเนี่ยท่านเสรีพิศุทธ์วันนี้ผมฟังตอนแถลงเมื่อเช้านะครับ น่าจะเป็นคนแรกๆที่พูดตรงไปตรงมาแล้วก็เอ่ยถึงตัวบุคคลชัดเจนเลยนะว่าปฏิบัติการปราบหวยออนไลน์ณขณะนี้มันเป็นการตัดท่อน้ำเลี้ยงฝ่ายการเมืองที่อยู่ตรงข้าม กับนายกรัฐมนตรีท่านเสรีพิศุทธ์มีหลักฐานอะไรถึงไป กล่าวหาปฏิบัติการนี้ว่ามันมีวัตถุประสงค์แบบนี้ครับ
ก็มันตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะฮะเมื่อกันยา ปีที่แล้วนะฮะ มีการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็ปรากฏว่าปฏิบัติการของคุณธรรมนัสเนี่ยนะจะล้มคุณประยุทธ์ นะล้มคุณประยุทธ์ได้ก็พูดกับผมด้วยตอนนั้นนะ นะครับ พอพวกนี้ก็รุ่นน้องผมนะเนี่ยนะครับพูดกับผมด้วยแล้วก็มีการเตรียมกันอย่างที่เต็มที่โดยเฉพาะพรรคเล็กต่างๆที่จะต้องต้องซื้อกันว่ากล้วยกินกล้วยอะไรต่างๆเนี่ยผมเห็นไปพบกันไปคุยกันเดินตามก็ตอกตอกตอกอะไรอย่างเงี้ยนะไปนะฮะมันก็เป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับแต่ในช่วงนั้นน่ะพอข่าวเป็นที่ปรากฏคืออะไรมันก็ไม่มีความลับหรอก
ครับ
นะอย่างคุณธรรมนัสไปพูดกับพรรคเล็ก นะมันก็เห็นด้วยมั่งนะครับแอบไปบอกเอาความดีความชอบมานะครับงั้นข่าวมันก็รั่วพอข่าวก็เลยคุณประยุทธ์ก็ไปคุยกับคุณประวิตร คุณประวิตรก็เป็นไงอ่ะ ทำไงได้ก็ต้องล้มเลิกตรงนี้ไปนะครับ นะอยากจะบอกว่าคุณประวิตรรู้ด้วยไหม <laughs> ก็ลองไปคิดดูกันเอาเองนะฮะถ้าไม่รู้คุณธรรมนัสกล้าทำหรือนะครับ
ครับ
งั้นตรงนั้นเมื่อเมื่อ พลาดไปแล้วพลาดไปแล้วเนี่ยนะฮะ คุณประยุทธ์เป็นคนไม่ยอมใครเหมือนกันนะครับมึงเล่นกูเหรอกูก็เล่นมึงนะก็เลยปลดคุณธรรมนัส ใช่ไหมออกรัฐมนตรีช่วยจริงไหมใช่ไหมฮะออกรัฐมนตรีช่วยนะฮะไม่ให้มีตำแหน่งแห่งบนอะไรคุณธรรมนัสแกก็เสือเหมือนกันนี่ใช่ไหมฮะ
ครับ
ไม่ยอมให้ฆ่ากันง่ายๆเลยปลดกูก็ไม่ยอมกูสู้อะไรต่างๆสู้ก็เห็นเหตุการณ์ตามมาก็คือว่าคุณธรรมนัส ก็เอาพรรคพวกเกือบยี่สิบคนน่ะไปอยู่พรรคใหม่
ครับ
เศรษฐกิจไทยนะครับนะ นะแต่คุณประวิตรก็ดูตรงนั้นอีกงั้นก็ดูให้ชัดก็แล้วกันว่าไอ้ตรงเนี้ยนะครับคุณประวิตรอยู่ข้างใครกันแน่นะฮะ งั้นเมื่อคุณธรรมนัสไปอยู่ตรงนั้นแล้วเนี่ยนะฮะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือเกี่ยวกับการที่จะตัดท่อน้ำเลี้ยง คุณธรรมนัสเพราะการไปเป็นเลขาธิการพรรคนะฮะก็ต้องดูแล นะดูแลผู้สมัครนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆมันก็ใช้เงินเยอะนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็เป็นการจะตัดท่อน้ำเลี้ยงก็เป็นวิธีการหนึ่งที่ทำให้คุณธรรมนัสไปไม่รอดหรอกนะครับฉะนั้นก็ทำไมอ่ะคุณธรรมนัสมีรายได้จากไหน นะพอดีคุณธรรมนัสเนี่ยมาได้ลูกสาวเสือแดงนะซึ่งเป็นเจ้าของโควต้าลอตเตอรี่สามรายใหญ่ของประเทศ นะครับก็มีรายได้อยู่ตรงนี้นะ ซึ่งจะบอกว่าผิดไม่ผิดมันก็ไม่ผิดอะไรหรอกนะครับก็มีรายได้อยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นปฏิบัติการที่จะตัดท่อน้ำเลี้ยงมันก็เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นเดือนมกราคมที่คุณประยุทธ์ตั้งคณะกรรมการ
ใช่
นะขึ้นมาชุดหนึ่งเพื่อจะปราบนะผู้ค้าสลากเกินราคาและคณะกรรมการนี้ก็ตั้ง คุณเสกสกลเนี่ยนะครับมาเป็นประธานอนุ นะฮะเชิญปลัดกระทรวงรองปลัด ผู้ช่วยผบตรนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆมาประกอบกำลังกันเพื่อจะไปปราบนะครับก็ใช้เวลาในการเตรียมการทางธุรการเนี่ยก็สักเดือนกว่าๆพอเตรียมพร้อมแล้วปฏิบัติการก็เกิดขึ้น
ครับ
นะภายในปลายเดือนมีนาคม
ครับ
นะไอ้เริ่มต้นจะไปจัดการกับ บริษัทเสือแดงอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ชัดเจนเกินไป
มังกรฟ้า
หรือจะจับบริษัทเดียว แม่มันก็ทำไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นก็ต้องจับให้หมดอะนะฮะ